ทางครม.เนี่ย พร้อมแล้วนะ ที่จะตอบข้อชี้แจงในวันที่ 24 และ 25 มีนาคมนะครับโดยจะให้ไปลงมติ ในวันที่ 26 24 25 ก็คือวันจันทร์อังคาร หน้านี้แล้วนะฮะจันทร์อังคารหน้านี้แล้วก็ไปลงมติกันในวันพุธนะครับก็บอกว่า วันพฤหัสที่ 27 เนี่ยนายก ไปมีกำหนดวาระการประชุมครม.คือครม.ธรรมดาจะต้องประชุมกันในวันอังคารนะฮะซึ่งคือวันที่ 25 นะครับ นายกก็เลื่อนไป นะฮะ จาก 25 ก็ไป ลงไปประชุมครม. 27 เลย นะครับก็เป็นวันพฤหัส ครับอาทิตย์หน้าครม.ก็จะเลื่อนจากวันอังคารไปเป็นวันพฤหัสเลยนะครับเพื่อหลีกให้กับการอภิปรายไม่ไว้วางใจ โดย หลังจากหารือกันนะครับวันนี้เนี่ย2 ชั่วโมงนะครับคุณปกรณ์วุฒิ นะครับวิปฝ่ายค้าน นะครับก็ออกมาแถลงผลประชุมว่าฝ่ายค้านทุกฝ่ายนะฮะ ก็เห็นตรงกันว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยมันจะต้องเกิดขึ้น นะครับแล้วก็เป็นนกลไกตรวจสอบถ่วงดุลที่สำคัญนะก็จะเริ่มกันอภิปราย กันในวันที่ 24 เวลา 8 นาฬิกา นะครับกำหนดกรอบเวลาไว้เนี่ยฝ่ายค้านจะใช้เวลาทั้งสิ้น 28 ชั่วโมง นะครับส่วนครม.เนี่ยแล้วก็พรรคร่วมเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณ 7 ชั่วโมง นะครับประธาน 2 ชั่วโมง ก็ วาง ไว้ว่าการอภิปรายเนี่ยจะถึงเวลาประมาณช่วง 5 ทุ่มครึ่ง นะครับ พอเริ่มวันที่ 24 เนี่ย 8 โมงเช้าอภิปรายไปจนถึง 5 ทุ่มครึ่งนะครับ ของวันที่ 25 ก็จะลงมติกันในวันที่ 26 ได้นะฮะคือก่อนเที่ยงคืนก่อนที่จะข้ามวัน นะครับเพราะว่า ตามกฎหมายแล้วเนี่ยตามรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยหมายว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจ มันจะต้องทิ้ง ไว้วันรุ่งขึ้นนะครับถึงจะมีการลงมติกันได้สมมุติ นะฮะถ้าอภิปรายข้ามคืนข้ามเที่ยงคืนไปก็ถือว่าเป็นวันใหม่ ก็เป็นการอภิปรายไปอีกวันดังนั้นการ จะลงมติมันก็จะต้องลงถัดไปอีกวันหนึ่งสมมุติ ถ้าอภิปราย2วัน24 25นะครับพออภิปรายวันที่25แล้วเนี่ยมันเลยเที่ยงคืนวันที่25จบไม่ลงนะฮะ เลยเที่ยงคืนไปก็คงจะต้องไปลงมติกันในวันที่27นะฮะเช้าวันที่27ก็ค่อยไปลงมติ อันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองไปฟังเสียง คุณปกรณ์วุฒินะครับที่ออกมาแถลง หลังการประชุมวิป3ฝ่ายกันด้วยนะฮะ
ในวิปร่วมเห็นตรงกันนะครับว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้ต้องเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าเป็นการกลไกการตรวจสอบถ่วงดุลที่สำคัญนะครับ ก็เราจะเริ่มต้นกันที่วันที่ 24 โดยที่กำหนดกรอบเวลาเอาไว้นะครับว่าฝ่ายค้านเนี่ยจะมี 28 ชั่วโมงนะครับครม.บวกกับพรรคร่วมรัฐบาล 7 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ท่านประธานเนี่ยวางเป็นกรอบกว้างๆไว้ประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ ในเบื้องต้นนะครับในเบื้องต้นเนี่ยได้กำหนดเอาไว้ว่าจะเป็นการอภิปรายจนถึงวันอังคารเวลา 5 ทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับแล้วก็ลงมติในวันพุธตอนเช้านะครับแต่อย่างไรก็ดีก็ยังมีเงื่อนไขที่สำคัญอีกหนึ่งเงื่อนไขนะครับที่ผ่านมาเนี่ยอันนี้เราก็ป้องกันแล้วก็ระมัดระวังกันไว้นะครับแล้วก็ทุกฝ่ายเห็นด้วยเหมือนกันนะครับ ว่าในที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีบางเหตุการณ์ที่มีการประท้วงกันจนฝ่ายค้านเนี่ยไม่สามารถอภิปรายต่อได้ทั้งที่บางทีอาจจะใช้เวลายังไม่หมดนะครับ ถ้าเราไปบีบเวลาว่ายังไงก็ต้องลงมติวันพุธเนี่ยแปลว่าประมาณ 5 ทุ่ม 50เนี่ยถ้าเวลาฝ่ายค้านยังไม่หมดเนี่ยก็กลายเป็นว่า ฝ่ายค้านเนี่ยจะอภิปรายได้ไม่ครบแล้วก็อาจจะเกิดเหตุการณ์อภิปรายนอกสภากันอีกที่เราเคยเห็นกันมาแล้วผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ต้องลงไปอภิปรายนอกสภามาแล้วครั้งหนึ่งนะครับดังนั้นในเงื่อนไขที่ทุกฝ่ายตกลงร่วมกันก็คือ หากในวันอังคารนะครับหากเวลาฝ่ายค้านยังไม่หมดผู้อภิปรายของฝ่ายค้านยังไม่ครบนะครับต่อให้จะต้องเกินเที่ยงคืนก็จะเกินเที่ยงคืนนะครับและให้ ฝ่ายค้านเนี่ยได้ใช้เวลาในโควต้าของตัวเองอย่างเต็มที่นะครับ ถ้ามันเกินเที่ยงคืนวันอังคารก็จำเป็นต้องไปลงมติกันวันพฤหัสแทนนะครับอันนี้ก็จะเป็นการรับรองนะครับจากฝ่ายครม.แล้วก็พรรคร่วมรัฐบาลนะครับว่าก็จะไม่ประท้วงกันแบบพร่ำเพรื่อแล้วก็ไม่มีเหตุผลนะครับเพราะว่าก็จะมีเวลาแล้วก็เงื่อนไขตรงนี้จำกัดอยู่นะครับก็พยายามทุกฝ่ายพยายามจะทำให้การอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้ราบรื่นที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
คือผมคิดว่า สาระสำคัญของมันเนี่ยมันอยู่ที่โอเคเราต้องบริหารให้อยู่ภายในกรอบเวลา มันอาจจะน้อยกว่านั้นก็ได้ ถ้าบรรยากาศการอภิปรายนะครับมันเต็มไปด้วยโอเคมันไม่ได้มีการประท้วงกันหนักเกินไปนะครับแล้วก็ทุกคนบริหารเวลาได้เนี่ย มันก็อาจจะเสร็จเร็วก็ได้ นะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าหลักๆก็คือวันนี้กรอบเวลาตามที่ท่านปกรณ์วุฒิชี้แจงเนี่ยมันก็ชัดนะครับทั้งของฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านโดยสำคัญก็คือว่าทุกคนต้องรักษากติกา เมื่อเรารักษากติกามันก็จะอยู่ในกรอบ2วันแต่ถ้ามีการไม่รักษากติกาเกิดขึ้นนะครับมันก็จะไหลไปอีกวันหนึ่งนะครับอันนี้สาระสำคัญมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ
คุณไหมศิริกัญญาตันสกุลนะครับ ถึงเรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะว่าสรุปแล้วเนี่ยกรอบเวลาการอภิปรายเนี่ย มันจะต้องมีการอภิปรายกันนะครับในวันแรกเนี่ย อภิปรายกันตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึงตี 5:30 นะครับของอีกวันหนึ่งแล้ว จากตี 5:30 ก็พักการประชุมแล้วไปเริ่มกันอีกทีตอน 8 โมงเช้า นะฮะพักกันกี่ชั่วโมงอ่ะ 2 ชั่วโมงครึ่ง กลับบ้านไปอาบน้ำอาบท่าแล้วก็มาเริ่มกันใหม่ นะครับซึ่งก็อาจจะเป็นข้อดีนะฮะ ที่จะทำให้ช่วงของการอภิปรายในตอนดึกๆไม่ค่อยมีคนประท้วง นะ ในช่วงเวลานั้นนะฮะก็สามารถอภิปรายกันได้อย่างเต็มที่เลยแต่ข้อเสียมันก็คือว่า ประชาชนเนี่ยจะพลาดการรับชมแบบสดๆนะแล้วก็บอกไม่ได้จริงๆว่าสสตัวเด็ดๆเนี่ย จะถูกวางไว้ช่วงไหนนะครับแต่เราก็ต้องมีการกระจายไฮไลท์ไว้ในแต่ละวันนะครับเพราะว่ามันมีช่วง prime time นะครับ ของแต่ละวันด้วยนะสสเขาฝ่ายค้านเขาก็ต้องวางกระจายไฮไลท์ไว้ นะครับ ซึ่งก็ยังบอกไม่ได้นะฮะเพราะว่าจะมีคนเนี่ยเข้ามายุ่มย่ามกับพยานหลักฐานอะไรต่างๆเขาก็ยังกักไว้อยู่ นะครับแต่ว่าคุณไหมก็ยังยืนยันว่าอยาก ให้รัฐบาลรักษาสัญญาและก็สัจจะนะที่จะต้องการให้ฝ่ายค้านอภิปรายอย่างเต็มเวลา หากเวลายังไม่ครบเนี่ย นะครับหมายถึงว่านะถ้าอภิปรายในวันที่2นะครับก็คือวันอังคาร25นะครับ25ถ้า สรุปแล้วฝ่ายค้านแล้วมีการประท้วงกันไปประท้วงกันมาจนทำให้เวลาของฝ่ายค้านเนี่ยไม่ถึง28ชั่วโมงตามที่ตกลงกันไว้ นะครับถ้าไม่ถึงจริงๆแล้ว ดังนั้นก็ต้อง เลยก็ต้องเลยแล้วไปลง คะแนนกันในวันพฤหัสซึ่งเป็นวันประชุมครม.ดังนั้นเนี่ย ก็ต้องดูถ้ามันเลยปั๊บครม.อาจจะต้อง เลื่อนไปประชุมบ่ายก็ได้นะครับอาจจะต้องรอดูตรงนี้อีกทีหนึ่ง คุณไหมยังบอกว่า ตอนนี้เนี่ยฝ่ายค้านถอยไม่รู้จะถอยยังไงแล้วนะฮะ ไปอภิปราย 8 โมงถึงตี 5:30 คุณไหมก็บอกว่ายังเคืองคนที่ไปเจรจาอยู่เลยว่า มันได้เวลาแบบนี้มาได้ยังไงนะฮะ ก็ต้องขอให้ประชาชนแล้วก็ สื่อมวลชนต่างๆเนี่ยช่วยกดดันนะฮะว่าให้รัฐบาลเนี่ย ช่วยรักษาสัญญานะถ้าเวลาไม่ครบเนี่ย จะต้องให้อภิปรายทะลุเป็นวันที่3นะครับหมายความว่าการอภิปรายวันที่2จะต้องเลยเที่ยงคืนก็ต้องเลย นะครับพอเลยเที่ยงคืนไปปั๊บ การลงมติมันจะไปลงมติวันพุธไม่ได้แล้วถ้ามันอภิปรายเลยเที่ยงคืนเพราะฉะนั้นก็จะต้องไปลงมติวันพฤหัส นะฮะก็คุณไหมก็บอกนั่น แล้วก็ได้มีการจัดกลุ่มการอภิปรายนะฮะเป็นประเด็นไว้นะฮะทั้งนโยบายปัญหาคอร์รัปชันปัญหาอื่นๆนะแต่ก็ไม่ได้วางกลุ่มสำหรับอภิปรายบุคคลในครอบครัวโดยเฉพาะหรอกนะครับแต่ก็ยืนยันได้ว่าเราอภิปรายตัวนายกรัฐมนตรีนะครับส่วนคนในครอบครัวเนี่ย เป็นเพียงแค่ส่วนเสริมเข้ามาในปัญหาของนายกนะฮะดังนั้นเนี่ยย้ำอีกครั้งหนึ่งนะว่าเราไม่ได้อภิปราย คุณทักษิณชินวัตรนะครับแต่อภิปรายแพทองธารชินวัตรที่ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีตัวจริง นะครับคุณไหมให้สัมภาษณ์ล่าสุดไว้แบบนี้